ไอ้ไอ้ตัววาล์วตัวเนี้ยมันก็มีหน้าที่แค่กลับแรงดันเฉยๆไม่มีหน้าที่ควบคุมน้ำมัน หน้าที่ควบคุมน้ำมันก็คือเป็นตัวเอ่อ orifice ตัวนี้ ตัวนี้ orifice ตัวนี้ orifice ตัวนี้ orifice หน้าตาซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตัวนี้ก็ orifice แต่การควบคุมเหมือนไหม การควบคุม เหมือนกันหมด แต่เพียงแต่รูปทรงหน้าตาไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง เหมือนกันหมดตัวนี้
อันนี้ อันนี้ orifice แต่ว่าอันนี้เป็นตัวกลับ
ตัวนี้ไม่ใช่ orifice
แต่ว่าเป็นตัวกลับ
ใช่เป็นตัวกลับแรงดันแต่แต่ทุกคนบอกว่า
ที่เวลามันเสีย
หลาย ๆ คนบอกว่าเป็น orifice ไม่ใช่ orifice คือตัวนี้ orifice นี่คือมันแปลเป็นภาษาไทยว่า วาล์วควบคุมการไหลของน้ำมัน วาล์วควบคุมการไหลของน้ำมัน แปลเป็นภาษาไทยอ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ orifice ตัวนี้เป็นแค่วาล์วกลับแรงดันเฉยๆก็คือถ้ามันรั่ว ถ้ามันรั่วแรงดันมันก็กลับไม่ได้ แต่ถ้าการควบคุมคือตัวนี้ orifice ดี แม็ก การควบคุมก็เหมือนกันหมด เหมือนกับตัวนี้ แต่เพียงรูปทรงแตกต่างกัน ตัวนี้เรียก orifice ตัวนี้ไม่เรียก orifice ตัวนี้เรียก orifice พูดง่ายสามสี่ตัวนี้หน้าตาต่างกัน แต่การควบคุมน้ำมันเหมือนกัน ทำหน้าที่ควบคุมการไหลเข้าและไหลออก ไหลกัน การ balance ห้องน้ำมันเพื่อให้เข็มยก เร็วยกช้าอยู่กับ รูความโตของ orifice รูที่หนึ่งและรูที่สอง เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนการเอ่อ เอ่อการการทำอีก มันจะเห็นภาพเลยว่าที่ผมอธิบายไปทำไมต้องเรียนทฤษฎีก่อน เราไปปฏิบัติ พอเราเรียนทฤษฎีปุ๊บ เราไปปฏิบัติปุ๊บ เราจะมองภาพออกเลยว่าการไหลของน้ำมันการควบคุมการยกของเข็ม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไฟ ผมพูดถึงไฟบ้างมั้ยเนี่ย
ครับไม่ได้เปิด
ผมไม่ได้พูดถึงไฟเลย
ไฟเป็นตัวเปิดอย่างเดียว
ใช่ ไฟมันเป็นตัวแค่ยกจะยกจาน armature ขึ้นมาคือเปิดน้ำมันอย่างเดียว ฉะนั้นแล้วการไหลของน้ำมัน ต้องอยู่กับ แรงดันเท่านั้น ฉะนั้นแล้วไฟเนี่ย ไม่ต้องไปอธิบายเลย ไฟมาคือเปิดน้ำมันทิ้ง ฉะนั้นจะเปิดน้ำมันทิ้งการควบคุมการไหลของน้ำมันก็คือ orifice ต่างๆ ซูมตรงนี้หน่อยเนี่ย นี่ orifice หน้าตา เหมือนกันหมดเลย ตัวนี้ไม่ใช่ orifice ตัวนี้เป็นวาล์ว นะ orifice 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 เขาหมายความว่าเป็นภาษาไทยว่า วาล์วควบคุมการไหลของน้ำมัน นะครับ ไม่ใช่ว่าตัวนี้เรียก orifice ฉะนั้นแล้วการทำงานของต่างๆ พวกนี้จะขึ้นอยู่กับแรงดัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแรงดันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ควบคุม เคลือบเอ่อขึ้นอยู่กับไฟ ไฟนี่แค่มาเปิดปิดเฉยๆ ไฟก็คือ solenoid ก็ เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ตรง piezo การทำงานมันจะไม่เหมือนกัน แตกต่างกับ Denso Denso เป็นตัว solenoid ไฟฟ้าดูดขึ้น ไฟฟ้าใช้ดูดขึ้น มันก็เป็นเหมือนสนามแม่เหล็กอย่างหนึ่ง แต่ เดนโซดีแม็กก็ดูดขึ้นแต่เปียโซ
ตอก ตอก
ตอกลงเป็นแร่เพียโซมันมันชื่อภาษาอังกฤษว่าเพียโซก็คือเป็นแร่ เป็นแร่ธาตุที่เอาไฟเข้าไปแล้วตัวแร่มันจะขยายตัวฉะนั้นแล้วมันจะเป็นการตอกลง มันจะตอกแท่งเหล็กลง เพื่อจะไปตอกวาล์ว นะไปตอกวาล์วตัวนี้ วาล์วที่อยู่ในแท่งนี้ ตอกวาล์วเพื่อจะให้ไปเปิดวาล์วเท่านั้นพอได้แล้ว